สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ติดถนนพหลโยธินหมายเลข1ด้านหน้าที่ดินติดถนนพหลโยธินหมายเลข1หน้ากว้าง140กว่าเมตร ส่วนด้านข้างความลึกไม่เท่ากันนะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าไปทางที่ดิน ด้านข้างซ้ายมือของท่าน ความยาวลึกอยู่ที่ประมาณ20กว่าเมตร ส่วนด้านข้างขวามือของท่านความยาวลึกอยู่ที่60กว่าเมตร ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะครับ ด้านหน้าติดถนนพหลโยธินหมายเลข1อยู่ใกล้อำเภอโคกสำโรงเพียง3กิโลเมตรเท่านั้นเอง อยู่ใกล้สถานที่ราชการ โรงพยาบาล โรงเรียน ธนาคาร ห้างสรรพสินค้า ปั๊มน้ำมัน ตลาดร้านค้า แหล่งของกินจับจ่ายใช้สอยเพียง3กิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ และยังอยู่ใกล้กรมที่ดินอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีเพียงกิโลกว่าๆเท่านั้นนะครับ ที่ดินทำเลทองแปลงนี้เหมาะสำหรับทำธุรกิจหลายๆอย่างนะครับ เช่นปั๊มน้ำมัน ห้างสรรพสินค้า โชว์รูมรถ ถ้าหากท่านเป็นเจ้าของที่ดินทำเลทองแปลงนี้ จะสร้างกำไรให้ท่านอย่างมากมายเลยนะครับ เพียงแค่ท่านเป็นเจ้าของที่ดิน ยังไม่ได้ลงมือทำธุรกิจอันใด ท่านก็ได้กำไรมากมายแล้วนะครับ เพราะที่ดินติดถนนพหลโยธิน ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงและหายากด้วยนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ท่านจะเดินทางมาเส้นพหลโยธินหมายเลข1ก็ได้นะครับ หรือท่านจะเดินทางมาเส้นสุรนารายณ์205 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง และยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง 2 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับถนนพหลโยธินเป็นถนนเส้นหลักที่มุ่งหน้าไปได้หลายจังหวัดนะครับ จะไปภาคเหนือก็ได้ ภาคอีสานก็ได้ กรุงเทพมหานครก็ได้เช่นเดียวกันนะครับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ